สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวใหญ่เกี่ยวกับความปลอดภัยในโลกไซเบอร์มาฝากค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เกิดเหตุการณ์ระบบไอทีล่มครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วโลก ทั้งออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริการวมถึงประเทศไทยด้วย ระบบของธนาคาร บริษัทโทรคมนาคม สื่อ และสายการบิน ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทำให้การดำเนินงานต้องหยุดชะงัก ปัญหานี้เกิดจากระบบปฏิบัติการ Windows ของ Microsoft ที่เจอหน้าจอสีน้ำเงินแห่งความตาย อันน่าสะพรึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของออสเตรเลีย ออกมาแจ้งว่า สาเหตุของปัญหาครั้งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับบริษัทรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ระดับโลกอย่าง CrowdStrike ตอนนี้ทั่วโลกกำลังเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า สนามรบไซเบอร์นั้นผันผวนผวนกว่าที่เคย ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากเราได้เลย และอย่าลืมรักษาความปลอดภัยให้กับระบบของคุณนะคะ